ให้เราได้เห็นวิวแบบ ไอศครีม มันมันสวยมากจริงๆพยายามในการปีนเสาเอ้ยเขาทำได้ อันนี้นะคะเราก็กำลังไปเดินเล่นดูว่า มันมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะต้องขึ้นเครื่องจริงตอนนี้เป็นเวลา boarding แล้ว
Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We now invite passenger seated in zone one and zone two.
ได้เวลาไปขึ้นเครื่องแล้ว
Passenger seated in zone one and zone two, please board to the aircraft now.
It's boarding time.
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้โดยสารในแถวที่นั่งโซนที่สองขึ้นเครื่องได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hi ตอนนี้นะคะ มาถึงที่สนามบินโดฮาแล้ว เรามีเวลา transit อยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงค่ะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในสนามบินกันดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือบรรยากาศช็อป Luxury Brand ต่างๆนะคะ ภายในสนามบินฮามัดอลังการมาก สวยมาก สมคำล่ำลือ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มีภารกิจที่ต้องตามหาเคาน์เตอร์ของ Qatar Airways เพื่อเอ่อไปรับตั๋วอีกหนึ่งใบ เพื่อที่จะไปปารีสกัน
หน้าตาคุ้นๆนะเรา
แน่นอนค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ
ว่าไง
เอ่อ ตอนนี้เรามีเวลาอีกสามเอ่อสามชั่วโมง
อ้าวเพิ่งรู้ว่าฟินดิเขาขายเขาขายเบเกอรี่ด้วยอ่ะ
ไฟต่อไปตอน ตีหนึ่งสามสิบห้า และนี่ก็คือเกี๊ยว ร้านดัง ที่อร่อยที่สุดในปารีสนะครับ อืมกล่าวอะไรสักหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้มาถึงปารีสวันแรกนะครับที่ชมวิวทั่วเมืองของปารีสนะครับ ชมเมืองต่างๆเห็นวิวทั่วๆไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนดาดฟ้าเป็น rooftop ของห้าง Galeries Lafayette นะคะ ก็คือเป็นจุดชมวิวที่แบบว่าให้เราได้เห็นวิวแบบในโซนแถวนี้ ตรงหน้าตรงนี้นะคะก็คือโอเปร่าการนิเย่นะคะ มีโรงละครโอเปร่าเก่าแก่ จากตรงนี้ก็จะเห็นวิวของ Eiffel ด้วย อยู่ไกลลิบๆนิดนึง สวยมาก Paris Day two ค่ะ วันที่สองแล้วที่ปารีส อากาศดีมาก นี่ก็คือ Bibliothèque Nationale นะคะ เหมือนเป็นเอ่อหอสมุดแห่งชาติ น่าจะเป็นแบบนั้น สวยมาก นี่นะคะ ที่นี่คือชื่อว่า Galerie Vivienne Thank you ค่ะ เราเดินผ่านแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นห้างเก่าแก่ สวยมาก คลาสสิกสุดๆ ว้าว สวยมาก คลาสสิกสุดๆเลย ไวน์แบบว่าขวดใหญ่มาก ขวดเดียวกินได้แบบครึ่งปี อืม อ่า ด้านบนก็เป็นหลังคาแบบกระจกใส มองเห็นด้านบนได้เลย ดูโปร่ง ดูโปร่งมาก ก็ยังคงมีร้านค้าอยู่ สวยมาก Hi ก็อันนี้คือเป็นมุมร้านคาเฟ่ พี่ไอมุมนี้สวยมาก สวยมาก สวยมากเลย ตอนนี้เราถึงกันแล้วที่ <laughs> ปาเลโคยา ไปเข้าไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่อง เครื่องประดับ ของแต่งบ้าน นาฬิกา แบบเก่าๆ แต่ว่าดูดีมาก ค่ะ มาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุด้วยนะคะ มีคนมานั่งเล่นเยอะแยะเลย สิบเอ็ดโมงครึ่ง อากาศเย็นสบาย แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีแดด แบบแทบจะไม่มีแดดเลยนะคะ ถึงแล้ว อันนี้คือจุดที่ เอ่อ คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ เมื่อกี้เราเข้าจากทางด้านหลังของปาเลโฮยา ก็ต้องเดินผ่านสวนเข้ามา อืม มีน้ำพุตรงนี้ด้วย ก็ เราไปถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เอิญมา เอ่อ ที่ปารีสรอยัล ยังไม่เคยมา ไม่ ไม่มีโอกาสมาสักที เคยเห็นแต่ใน Instagram ใน Pinterest ที่คนอื่นเขามากันนะคะ สวยมากจริงๆ และใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายืนกันอยู่บนเสา
เลยนะ
ทักทายหน่อย อืมอืม พอคนไม่เยอะแล้วรู้สึกว่าแบบมันมันสวยมากจริงๆ พยายามในการปีนเสา เอ้ยเขาทำได้
เหนื่อยเลย
ทักทายหน่อยฮะ ทักทายจากกรุงปารีส
หามุมก่อน นั่งแบบไม่
เออ ต้องหันข้าง สวย
ต้องเอาขายาวเออข้างข้างยาวข้าง จะได้ดูไม่อ้วน แต่แว่นเลย
ใส่มาเลย มันสวยมาก มาถึงข้างหลังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตึก Galerie La Galerie Dior นะคะ เป็นแบบหรือที่เรารู้กันรู้จักกันว่า Dior Museum อันนี้ไอศครีม แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่บาร์อาคิบงนะคะ ก็คือแบบ เรามาเราเราเลือกแพ็กเกจ wine tasting มาค่ะ เรามาลองทำ wine tasting นะคะ ก็คือได้ลองชิมไวน์หลากหลายประเภทเลยของฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวไวน์แดง แล้วก็แชมเปญด้วยนะคะ ซึ่งคนที่มาให้ความรู้เราในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเอ่อเป็น sommelier นะคะ หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับไวน์นะคะ ของประเทศฝรั่งเศส ก็คือ เราได้ลองกันทั้งหมดแบบหกแก้ว คือเอาตรงๆคือตอนเนี้ยแบบ ค่อนข้างเริ่มเริ่มจะเมาละก็คือ แชมเปญหนึ่งแชไวน์ขาวสองแล้วก็ไวน์แดงสามนะคะ แล้วก็เอ่อซึ่งราคาที่เราจ่ายมาวันนี้ก็คือคนละห้าสิบห้ายูโรนะคะ ต้องเป็นเวลาสองชั่วโมงนะคะเขาจะสองชั่วโมงแล้วก็มีพวกแฮมแล้วก็ชีสของฝรั่งเศสให้เราได้ลองชิมกันด้วย ซึ่ง
อะไรนะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยตอนที่พวกเราจะกลับอ่ะเขาก็เหมือนมีเซอร์ไพรส์ด้วยว่าเขาให้ไวน์เป็นขวดเราเนี่ยเหมือนแบบได้กลับบ้านไปด้วยทั้งหมดที่เราได้กันมาก็คือประมาณสามขวดใช่ไหมคะสามขวด ซึ่งแบบมันเลิศมาก
ควรหาย
นี่แหละ เลิศมากนะคะ ก็คือคุ้มคุ้มค่ามากๆ เหมือนแบบว่า คือการที่เรามาชิมไวน์เนี่ย เหมือนเราได้รู้ว่าเราอะชอบกินรสชาติแบบไหน แล้วก็วิธีการที่แบบว่าเรากินอาหารฝรั่งเศสเนี่ย เราควรจับคู่กับไวน์ยังไง อย่างเช่นอ่าของอ่าถ้าเป็นเนื้อแดงควรจับคู่กับไวน์แดง ไวน์ขาวก็ควรจับคู่กับอาหารทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นความรู้ที่ดีมากนะคะ คือเราจะได้รู้ได้ว่าตัวเราเองเนี่ยชอบไวน์รสชาติแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวหรือไวน์แดง ชอบแบบฝาดมากๆเลย หรือว่าชอบแบบ strong มากๆ หรือว่าไวน์ขาวเนี่ยเราชอบแบบหวาน หรือแบบว่าที่มัน dry ก็คือจะเป็นแบบเปรี้ยวนิดนึง ติดเปรี้ยวนะคะ ก็คือได้ลองแบบหลากหลาย แล้วก็เราได้พูดคุยกับ sommelier ซึ่งเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
Uh, and Bordeaux is a place where people focus on red,
อันนี้ อันนี้
except people uh, blend two grapes together, uh, likely uh, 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 more Merlot or Chardonnay, uh, more Merlot and Cabernet on uh, where exactly in Bordeaux wine is made.
อันนี้จากบอร์โด นี่แหละ ที่เราชอบกันสุดๆ
Flavors to wine. Uh, um,
อันนี้
they have to include a bit of Merlot on the side to make wine longer, maybe based on the right bank, or when people pour it uh, over of Bordeaux, obviously hands for like five or ten generations, uh, and obviously uh, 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 anything would flow uh, uh, out of the bottle. You know? Um, and that.
ตอนนี้นะคะก็คือเราจบคลาส Wine Tasting แล้วนะคะ ก็กำลังเดินกลับที่พักกันค่ะ ซึ่ง <laughs> เป็นการชิมไวน์ที่เมามากๆ <laughs> ชิมชิมหกแก้วนะคะ เมากันหมดแล้วค่ะตอนนี้
มา
ก็
แม่ก็รู้สึกว่าตอนนี้
เรากำลังเดินกลับที่พักกันค่ะ เดี๋ยวไปตั้งสตินิดนึง แล้วก็เราอาจจะออกไปเที่ยวกันใหม่ในอีกสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นตอนที่แบบว่าเย็นกว่านี้ ค่ำลงกว่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Louvre Museum นะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่ม ซึ่งฟ้ายังไม่มืดเลย อากาศก็เย็นนิดนึงนะคะ กำลัง กำลังสบาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะคะ เพื่อไปดู ตรงเอ่อ ตรงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดกันนะคะ เรามาเพื่อจะถ่ายรูปกับจุดนั้นโดยเฉพาะเลย ถึงแล้วนะคะ สามเหลี่ยมพีระมิด พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ เป็นอย่างนี้นี่เอง ท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็คนไม่เยอะเกินไปด้วยค่ะ กำลังดีเลย ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขากำลังแบบ ปิดล้อมนะคะ ตกแต่งกันเพื่อ เอ่อ สำหรับ โอลิมปิกนะคะ ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็โดนล้อมรั้วหมดเลยนะคะ เข้าไม่สามารถเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้เหมือนปกติ เพราะว่ากำลังเป็นช่วงที่ เตรียม ตกแต่งสถานที่สำหรับงานโอลิมปิกอยู่ค่ะ สวยมากจริงๆ นี่นะคะ สวยมาก เปิดไฟแล้ว สวยมากจริงๆ ค่ะ คือถ้ามาก็ยังถ่ายช่วงด้านโซนด้านหน้าตรงนี้ได้อยู่นะคะ คือสวยมาก คือต้องมาถ่าย แนะนำว่าให้มาช่วงที่แบบว่า เอ่อ ช่วงที่ฟ้าใกล้จะมืดนะคะ ช่วงพระอาทิตย์ตก หรือว่าตอนที่มืดแล้วก็ได้นะคะ สวยมากจริงๆ สวยสะกด ไปกันค่ะ ไปดูว่าเราจะไปไหนกันต่อ อืม สวยมาก อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม และนี่ก็คือหอ Eiffel นะคะ